จริงๆเยอะกว่า9เสียน
หมายความว่ายังมีเสียงที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาอีก
เยอะกว่า9เสียนอีก
พี่ผมขออนุญาตนะสำหรับรายการเรา
ครับ
ขออนุญาตพาไปเสียงที่ยังไม่ได้ประกาศสักเสียงสองเสียงได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวจะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
พาไปดู
มาถึงจุดนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นจุดของถ้ำนาคีเลยใช่ไหมฮะ
ครับเป็นจุดที่มูเลยครับ
สายมูห้ามพลาดจุดนี้เด็ดขาด
ครับผม
อย่าได้มองข้ามไปนะ
แล้วแกไปเจอผู้หญิง3คน รีบเดินมา
ครับ
แกพยายามเดินตามผู้หญิง3คนนั้นมองเห็นหลังไวๆแต่เดินตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันแม้แต่จะวิ่งแม้แต่อะไร เหมือนงูจงอางที่กำลังจะแผ่แม่เบี้ย ยกคอขึ้นเหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนมองที่จะก้าวไปต้องชูคอขึ้นดูทัศนวิสัยครับถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็น
อันนี้คือ
ฝันว่ายังไงก่อน
ฝันว่ามีผู้หญิง
ผู้หญิง
มาเข้าฝันบอกว่า อยากให้ไปดูของให้หน่อยว่ายังอยู่หรือเปล่า
ประโยคนี้นะ
ประโยคนี้เลยยังอยู่ที่เดิมไหม นี่ครับ
โอ้โห
ผมว่าที่สุดอะคือไฮไลท์ตรงนี้มากกว่าพี่ก๊อฟ
ใช่
ไม่รู้จะอธิบายยังไงสวยมากคุณผู้ชม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
KoBoyKrush ครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการตามตำนาน และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับจังหวัด
ครับ นครพนมคือเราจะบอกว่าอุทยานแห่งนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างถ้ำนาคาและถ้ำนาคี
ฮะ
สมมุติว่าถ้ำนาคาอยู่ฝั่งเหนือถ้ำนาคีก็คืออยู่ฝั่งใต้แต่อยู่ในภูเขาเดียวกัน ภูลังกาเนี่ยถือว่าเป็นอุทยานเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆลูกหนึ่ง
เออ
พื้นที่ใหญ่โตมากๆแต่ว่าเวลาเรามาเนี่ย
ครับ
เราจะมาไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งไง
เห็นบอกว่าที่นี่มีเศียร
ครับ
ของ
พญานาค
มีเศียรของพญานาค
วันนี้เราจะไปให้ครบทุกเสียน
แล้ววันนี้พี่ก๊อฟมีแขกรับเชิญด้วย
ครับผม
เป็นผู้นำทางกิตติมศักดิ์
พี่ละอูสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ลูพี่นี่คือเป็นรุ่นบุกเบิกในการค้นพบเศียรพญานาค
เสียงที่หนึ่งถ้ำนาคา
เศียรที่หนึ่ง
วันที่เราไปสำรวจนี่ตอนนั้นมันมีกรณีที่ท่านรัฐมนตรีสั่งปิดเสียนหินที่เหตุต่างๆเอาไปลงครั้งแรกมันอยู่แขวงอุดมไซที่ลาวทีนี้มันไม่ตรงตามที่ว่าเฮ้ยอะไรมันจะข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยพวกผมก็ไปสำรวจเป็นทีมแรกเลยไปสำรวจกับท่านหัวหน้าอุทยานแต่แล้วเราก็ไปเจอในวันที่ 25 มิถุนายนนะครับปี 2562 พอหัวหน้าเดินมาปุ๊บท่านก็บอกเฮ้ยเจอแล้วนี่มาดูถ่ายมุมมองหลายๆมุมเสียนงูชัดๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้เราจะไปเดินดูนะฮะบริเวณถ้ำนาคีกันละ
นะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะที่ถ้ำนาคีนี้เนี่ยมีทั้งหมด
9 เศียรครับ
9 เศียร
แต่จริงๆเยอะกว่านั้น
ฮะ
ฮะ
จริงๆเยอะกว่า9 เศียร เราเอาแค่ไฮไลท์ตรงนี้ไป
หมายความว่ายังมีเศียรที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาอีก
ใช่ครับเยอะกว่า9 เศียรอีก
พี่ผมขออนุญาตนะสำหรับรายการเรา
ครับ
ขออนุญาตพาไปเศียรที่ยังไม่ได้ประกาศสักเศียรสองเศียรได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยว
เอาละ
เอาแล้วเว้ย
จะพาไปดูครับ
เราจะได้เห็นมากกว่า9 เศียรวันนี้
ครับครับ
ครับ เอาแล้ว
เดี๋ยวพี่ละอูพาไปนะวันนี้นะ
ครับ
ได้ครับได้ จุดนี้เราก็จะเป็นจุดที่เราขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนที่จะขอเข้าไปชมบารมีเจ้าแม่ย่านาคีเจ้าป่าเจ้าเขาจงเปิดทาง สาธุ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ
ใช่
ครับ
พี่ก๊อฟครับ พี่ก๊อฟรู้ไหมฮะไอ้คำว่าโบกที่มันเป็นหลุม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 เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ที่เขาเรียกโบกนี่คือมันจะเป็นธารน้ำไหล
ครับ
แล้วก่อให้เกิดหลุมหินเนี่ยเพราะว่ามันจะมีหินก้อนเม็ดหนึ่งเม็ดเล็กๆหินกรวดพอลงไปอยู่ในหลุมแล้วเจอน้ำน้ำก็จะตีวน หินก็จะกลิ้งไปเรื่อยหินที่อยู่ในหลุมน่ะมันก็จะควงทำให้หินไปกระทบกับขอบต่างๆ
เอาง่ายๆก็คือในแต่ละหลุมเนี่ยเราเรียกกันว่าโบก
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยมองลงไปก็เหมือนเศียรแล้วตัวยาวนั่นก็เหมือนที่อยู่ห้วยหินแหก
อ๋อ
ที่เป็นหิน ยาวๆเป็นรูปทรงมา
ที่อยู่กลางน้ำอะนะ
หินหลายๆก้อนจะคล้ายๆเศียรงูก็จะมีลายเกล็ดมีอะไรด้วย
เออ
ใช่
เราเดินมาได้แค่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
100 เมตรเองนะครับนี่ก็เริ่มมีลายเกล็ดมีเริ่มให้เห็นแล้วว่ามีส่วนที่คล้ายคลึง
เออ อา เหมือนเศียรงูเยอะมากๆและด้วยเกล็ดเนี่ยโอ้โฮคล้าย
เยอะมากๆเยอะมากๆ
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับ
พี่ลู
ครับ
แล้วที่นี่เขามีพวกตำนานมีเรื่องเล่าอะไรบ้างไหม
มีครับลุงพรานป่าคนหนึ่งคนที่เป็นนักล่านี่เขาชอบมาล่าสัตว์ป่าวันพระใหญ่เนาะ
ครับ อาๆ
อ่าฮะ
เพราะทางอีสานเขาถือวันพระใหญ่เขาจะไม่ทำงานอะไรเลยนะ
ครับ
ครับ
พอเข้าป่ามาล่าสัตว์แล้วปุ๊บแล้วแกไปเจอผู้หญิง3 คน รีบเดินมา
ครับ
แกพยายามเดินตามผู้หญิง3คนนั้นมองเห็นหลังไวๆแต่เดินตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันแม้แต่จะวิ่งแม้แต่อะไร
อา
วันนั้นฝนตกหนักอ่ะ
อ่าฮะ
แกเปียกทั้งตัว
ครับ
เออ
แต่มองไปผู้หญิง3คนนั้นไม่เปียกแม้แต่นิดเดียว
อุ๊ยเหรอ
ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ
เออๆๆๆ
แกถามผู้หญิง3คนนั้นเขาตอบแค่คำเดียว
ว่า
จะไปไหนกัน
อ่า
เขาบอกลุงบอกว่าจะไปวัด
เออ
แล้วเขาใส่ชุดผ้าหม้อห้อมอ่ะเห็นหลังไวๆประมาณห่างกัน20 เมตรจะเดินรีบตามไปนี่ไม่ทัน
เออ เดินยังไงก็ไม่ทัน
เดินยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทันครับแม้แต่เร่งฝีเท้าแต่ที่น่าแปลกใจที่สุดที่ลุงแกบอกว่าฝนตกหนักขนาดนั้นน่ะแกเปียกไปทั้งตัวแล้ว3คนนั้นไม่เปียก
เออแล้วเรามักจะมีความเชื่อว่าในป่าจะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนเมืองบังบดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นเมืองลับแล
มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีต้นยาสมุนไพรคล้ายๆต้นยาใบยาสูบอะ
อาๆๆ
ตัวนี้จะเป็นยาสมุนไพรที่สามารถใช้กับโรคทุกโรคได้
ครับ
อืม
ในคนยุคสมัยเก่า
อืม
ครับ
เป็นยาอายุวัฒนะ
ครับ
ที่เขาเรียกกันแล้วมันเป็นตำนานคือว่าถ้ำยาแห่งนี้ มันมียาที่รักษาได้ทุกโรคแล้วก็มีเรื่องเล่าโดยที่ว่ามีเณรองค์หนึ่งที่มาแล้วบริขารยังอยู่แต่ตัวยังหาไม่เจอจนทุกวันนี้ หนึ่ง
อธิบายตรงที่บริขารยังอยู่
บริขารยังอยู่คืออะไร
คือพวกบาทจีวรกฎอะไรยังอยู่รู้แต่ว่าเณรนี่ขึ้นมาในสมัยก่อน
ฮะ
อืม
ว่าจะมาปักกฎตรงนี้แต่พอมาแล้วอย่างที่ญาติโยมที่จะขึ้นมาดูเนี่ยอย่างพันป่าเขามาเจอเห็นแต่ตรงนี้มาหลายสิบปี
ครับ
ยังอยู่ที่เดิม
สิ่งของยังอยู่แต่ตัวหาไม่เจอ
ใช่ครับ หาไม่เจอ
คุณผู้ชมก็คืออย่างงี้ตีความได้หลายทางก็คือ1
ครับ
อาจจะหลงเข้าไปในเมืองลับแลเมืองบังบดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไม่ได้ออกมา
ใช่
หรือ2ถ้าคุยในแง่หลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะ
ไปเสียชีวิตหรือเปล่าหมดสติอะไรเงี้ย
หรือลาสิกขาบทไปไหนแล้วทิ้งข้าวของไว้
อ่า อ่าเอา
ก็จะประมาณนั้น
หรือถ้าเอาในแง่ของวิญญาณลี้ลับ
สิ่งลี้ลับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเจออะไรแล้วรีบหนีไปไหม
อืม
อืม
เลยไม่ได้นำสิ่งของติดตัวไป
อืม ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าจะตีความไปทางไหนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับ
เอาละ
อ๋อ
มาแล้วเสียงที่หนึ่ง
สวยนะ
สวยครับ
ลักษณะเขามันเหมือนกับ
เลื้อยลง
ท่านกำลังเลื้อยหัวทิ่มลงมา
ใช่ครับเหมือนเลื้อยลงมาถ้าเรายืนลักษณะเนี้ย
ผมว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็มามาร์คประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ยกมือพนมแล้วก็เงยหน้านิดนึง
ครับ
ก็จะเหมือนว่าได้สื่อสารกับท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรท่านอยากได้อะไรก็ขอ
อ๋อใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
มุมนี้ประมาณนี้นะโอ้โหสุดยอดไปเสียงที่สองกันไปฮะ
ไป โอเคที่สอง ครับ กาย วาจาเจตตังอหังวันทา คุณผู้ชมครับและตรงจุดนี้นะครับไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์คือ
เสียงที่สองครับนี่ครับ
อ๋อนี่ไงอ๋อ
ตรงหน้าพระพุทธรูปเลย นะครับเหมือนกับที่มาเฝ้าพระพุทธรูปตลอดเวลา
และตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำมันจะเยอะมากพี่ก๊อฟ
โอ้
ก็จะท่วมประมาณแก้มครับ
หน้าฝนหน้าน้ำต้องมาอีกรอบ อ่ะแต่บริเวณนี้มีเรื่องเล่าด้วยถูกไหมฮะมาฟังกันครับ
ใช่ครับ
ไปฟังเรื่องเล่ากันดีกว่าครับ
มาถึงจุดนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นจุดของถ้ำนาคีเลยใช่ไหมฮะ
ครับเป็นจุดที่มูเลยครับ
สายมูห้ามพลาดจุดนี้เด็ดขาด
ครับผม
อย่าได้มองข้ามไปนะ
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยจะเน้นในการถ่ายรูปถ่ายตามเสียงต่างๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยคุณพลาด คุณต้องมาจุดนี้มากราบสักการะตั้งจิตให้ดีแล้วก็ขอท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เป็นสำหรับด้านหลังนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปหินหยกเอาขึ้นมาเมื่อปี 49 องค์แรกที่พระอาจารย์สั่งทำมาเนี่ยเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองพอมาถึงปุ๊บช่วงเดือนเมษายนนะครับจะเอาขึ้นมาก่อนเข้าพรรษาเนาะพระพุทธรูปทองเหลืองนี่เอามาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจอพายุถล่มเสียฤกษ์
อืม
ก็เลยเอากลับองค์พระพุทธรูปทองเหลืองเนี่ยไปไว้ที่หนองคายแล้วหลังจากนั้น1 เดือนต่อมาก็ไปทำใหม่เป็นหินแกรนิตสีขาวอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเอามาเจอพายุถล่มอีก
เฮ้ย
เอาขึ้นมาไม่ได้
โอ้
หลังจากนั้น พระอาจารย์ก็เอาไปไว้ที่อำเภอสว่างแดนดินสกลนครแต่องค์นี้พระอาจารย์เอามาปุ๊บพระอาจารย์ก็เลยเอาไปตั้งไว้ที่น้ำตกชั้นที่1พอมาถึงปุ๊บพระอาจารย์ก็เอาพระองค์นี้ไปวางไว้ก้อนหินยังไงก็ขอขมากรรมก่อนว่าต้องนำพระองค์นี้ขึ้นมาให้ได้พอไปวางปุ๊บบังเอิญจริงๆครับวางพระลงไปฐานพระเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจมลงไปในน้ำแต่องค์พระลอยปิ่มเหนือน้ำพอดีเลยพอเหมือนกับองค์พระนี้นั่งลอยน้ำอยู่
ครับ ก็คือบริเวณฐานพระคุณผู้ชม
สูงประมาณ20 เซน
คือเนี่ยลงไปในน้ำเลย
เห็นไหมครับ ครับผม
แต่ปรากฏว่าองค์ฐานท่านที่เป็นหยกเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่เหนือน้ำพอดีเป๊ะ
ใช่ครับ
เหมือนกับท่านนั่งวิปัสสนาบนน้ำอ่ะ
3 วันนะครับครบ3 วัน 3 คืนวันที่4ฟ้าเปิดพระอาจารย์ก็ให้คนช่วยยกขึ้นมา
ฮะ
สมัยก่อนทางไม่ใช่ทางเดินเหมือนทุกวันนี้
ครับ
เป็นทางดินทางป่า
อืม
เดิมๆเลยแต่พอมาถึงช่องเนี้ยที่เราจะลอดขึ้นมาเมื่อกี้ตรงบันไดเป็นบันไดลิง16
ครับ ครับ
ขั้นเอาขึ้นมาเป็นคณะหมู่ไม่ได้พระอาจารย์ต้องถอดจีวรออก แล้วก็มัดพระพุทธรูปแล้วทำสะพายเหมือนเป้ขึ้นหลังเนี่ยครับลอดขึ้นมาแล้วก็มาตั้งตรงนี้
นี่คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงเรื่องเล่าเนี้ยผมบอกเลยว่าคือแล้วแต่ความเชื่อของคุณละ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงๆแล้วเขามาเล่าให้เราฟังโอ้โหจุดนี้ห้ามพลาดผมบอกเลย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
แต่ว่า
พลังเยอะมาถึงจุดนี้ต้องมามูขออะไรอ่ะ
อันนี้ขอทรัพย์สังเกตครับด้านหน้าพุทธรูปจะมีแก้วมณีสีเลือดแก้วมณีนี้เป็นตัวแทนของเมืองบาดาลในวันแต่งงานของนางนาคลินทรานีกับเจ้าชายฟ้ารุ่งเนี่ยพ่อของนางนาคีพญานาคเนี่ยมอบลูกแก้วอัญมณีสามารถสร้างเมืองใหม่ได้เลยอธิษฐานนิรมิตขอพร3 ประการก็อย่างที่พญานาคราชมาขอลูกแก้วคืนก่อนที่จะถล่มเมืองรัตภานครท้าวอุลือราชาไม่มีให้ก็เลยต้องยกพลขึ้นมาถล่มเมืองรัตภานครก็เป็นบึงโขงหลงจนทุกวันนี้
ใช่ ฮะ
ครับนี่อันที่จะเป็นส่วนลำตัวนะครับ
ใช่เลยใช่เลยยาวมาก
โอ้โฮ
เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเขาขดตัวอยู่แล้วจะมีส่วนหัวที่เกยลำตัวไว้
โอ้โฮ อ้อ อ๋
ครับ
นี่ครับผม
อนี่ผมเห็นตรงนั้นคืออีกหนึ่งเศียรเปล่า
ใช่ครับอันนี้คือเศียรที่3
เฮ้ยโกเหมือนเลื้อยๆๆๆแล้วออกมาตรงนั้นเห็นไหมเฮ้ย
ใช่ ครับ
ไปๆๆๆ
คุณผู้ชมครับเราถึงเศียรที่3 แล้วฮะบริเวณโดยรอบ
ครับผม อืม
ก็จะเป็นเหมือนลำตัวยาวเลื้อยออกมาฮะ
เลื้อยอยู่รอบ
ใช่ใช่
ก็จะโผล่เศียรท่านออกมา
ๆครับ
ถ้าผมมองจากจุดนี้ผมเห็นตาท่านด้วยนะและลายเกล็ดนี่คือชัด
เมื่อ เต็มเลย
อืม
มากๆครับ
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยผนังตรงนี้จะเป็นมอสขึ้น
โอ้เหรอ
ครับ
มอสขึ้นจะพันเขียวเขียวหมดเลยครับผนัง
ก็จะเขียวๆ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเหมือนว่าคุณเนี่ยได้เข้ามาสู่เมืองบาดาล
อืม ใช่
ถูกไหมยิ่งมุมนี้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อากาศชื้นๆมีมอสมีเขียวๆนะ
ใช่อากาศไม่ร้อนเย็นสบายตลอดเวลา
ครับ ผมจะบอกว่าเหมือนก็ท่านรับรู้แหละว่าเรามาท่านก็เปิดทางให้
ใช่ ใช่ครับ
พี่ลูครับ
ครับ
มาครึ่งทางแล้ว
ครับ
เศียรที่ 4 ลักษณะเศียรเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ เหมือนงูจงอางที่กำลังจะแผ่แม่เบี้ย
เออ
ยกคอขึ้นเหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนมองที่จะก้าวไปต้องชูคอขึ้นดูทัศนวิสัย
อาๆ เออ
ครับถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นแต่พอดูผ่านเลนปุ๊บโอ้โหนี่ใช่เลย
อันนี้คือ
ผมจะบอกอย่างนี้นะขยายความก็คือว่าเกล็ดเนี่ยครับดูเสมอ
อ่า
ดูเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าหากว่าคุณนึกถึงทานโทษนะครับเกล็ดงู
อืมใช่ครับ
ประมาณนี้เลย
ที่อยู่ข้างบนนั่นคือหัวใจนาคีที่ผมบอกเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่เขาจะเขียวไปด้วยมอสและกับเฟิร์นใช่
สุดยอด
มันเป๊ะกลางหัวผมจริงๆฮะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วพี่ก๊อฟ
ใช่ไป
ไปเถอะไปเศียรที่5ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ฮะเรามาอยู่
เศียรที่5ครับ
อืม
เหมือนกับขึ้นมาจากโพรงตรงนู้นขึ้นมาเกยตรงนี้
อาๆ อา
เหมือนท่านขึ้นมา
นะครับ ใช่ครับเพื่อจะมาขอคารวะ
โอ
เฮ้ย้
นี่ครับ
เหมือนพระพุทธรูปนั่งอยู่นะ
เป็นพระพุทธรูปมีงูมีหงอนขึ้นมา
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่โหนี่จินตนาการ
ต้องคุกเข่าเลยอะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ตรงนี้
โอ้โฮ
ก็เป็นจุดอธิษฐานตรงจุดนี้เหมือนกับเรายืนอยู่ใต้งูจงอางใหญ่ที่กำลังแผ่พังพานรูปทรงเหมือนงูจงอางก็เหมือนลายท้องงูที่ตรงขาวๆตรงคองูหลายคนเขาถามว่าเจ้าหน้าที่ไปเขียนไว้เปล่าเราจะไม่ขีดเขียนหินเราจะไม่แต่งเรื่องราวแบบนี้อันนี้คือเป็นคราบน้ำที่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เหมือนงูกำลังเฝ้าพระพุทธรูปอยู่เหมือนคู่กายอ่ะ
ครับ
พี่ก๊อฟ
ครับ
พี่ลูบอกว่าตรงนี้คือเศียรที่6
เดินจากเศียรที่5มา5 ก้าว
ครับ
<laughs> ใช่ใช่
เจอเลย
ต้องบอกว่าในมุมผมอะพี่ช่วยบอกผมหน่อยว่ามองยังไงเป็นเศียรที่6
อันนี้ด้วยความเชื่อของคนที่มานะเขามีนิมิตที่มองเห็นทำไมเศียรที่5เศียรที่6อยู่ใกล้กันเพราะว่าตรงกลางนี้จะเป็นเศียรใหญ่ของงูจงอางที่มีรูปพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่เนี่ยที่ติดอยู่กับผนังนี้บริเวณนี้
อืม
ครับ
เขาบอกว่าเป็นลูกหลาน
อ๋อ อ๋อ
ที่แทรกเข้ามา
อ๋อๆๆๆ
นะครับมันอยู่ระหว่างเส้นทางการเดิน
ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะอยู่
ครับ
ใช่
ที่มุมมอง
อยู่ที่มุมมอง
อยู่ที่จินตนาการ
ใช่
อยู่ที่การสื่อสัมผัส
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินมาถึงเศียรที่7แล้วนะฮะ
ครับ
ใช่ใช่
ลักษณะเศียรท่านเป็นยังไงครับ
จะเหมือนเขาเลื้อยออกมา ครับเลื้อยออกมาเพราะว่าเอี้ยวตัวเพื่อจะเลื้อยออกไปข้างนอก
อ๋อ ก็คือเหมือนว่าเลื้อยออกมาตาม
อ๋อ
ใช่
ซอกหินบริเวณนี้เป็นบริเวณหัว
ใช่ครับ
เลยลูกตาอยู่นี่
ส่วนหัวนี่ครับลูกตา บางจุดถ่ายรูปที่เข้ามายืนกันก็จะประมาณนี้บางคนก็จับลักษณะนี้
ครับ ขอพลัง
อ๋อขอพลังจากท่าน
ขอพลัง
อ๋อโอเคมาถึงจุดที่7นะครับคุณมาตรงนี้แล้วคุณทำท่านี้
ขอพลัง อ่า
ครับ
อ่า
ยกมือพนมก่อนนะอย่าเพิ่งเอามือไปจับนะ
อ่าใช่
ครับ
นี่นะครับ
ขอ
แล้วก็ประมาณนี้ขอพลังท่านจะให้ดีนะ
อย่าไป
ใช่
ขอความกรุณาอย่าโดน
โดน อย่า
แค่
อ่าครับ
สัมผัสเลยเอาแค่ภาพอย่าง
นี้พอ
ใช่
เดียว
เราขอพลังท่านขอให้ท่านมอบพลังให้กับคุณ
ใช่ ใช่
แต่
คุณอยากจะขอเรื่องอะไรคุณก็ขอ
เราไปต่อกันเลยครับเศียรที่8แล้วครับผม
ครับ
ทางนี้ครับ
ขึ้นทางนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้จะเราต้องลอดอุโมงค์ขึ้นไปเหมือนกับไปเมืองบาดาลจุดหนึ่งใช่ครับตรง
ฮะ จริงป่ะพี่ นี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
นี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
ไม่ได้พูดเล่นครับ
และทุกคนสามารถเข้าไปได้เหรอ
ได้ครับ
ไปเบญจพล
เฮ้ย
เป็นเส้นทางหลักเลย
สวยมากโอ้โห รายละเอียด detail ของตัวหินเนี่ย
เนาะ
ถ้าเกิดใครเห็นตรงเกล็ดของเขาแล้วของท่านแล้วนะฮะพี่ก๊อฟลองดูรายละเอียดเล็กๆตรงนี้เนียนๆดิมันเป็นเหมือนผิวอะ
ใช่ คือเกล็ดสวยดูเป็นธรรมชาติ
คุณผู้ชมฮะ
ครับพี่ละอูบอกว่าเชื่อว่าเป็นทางเข้าเมืองบางบทอีกหนึ่งทาง
อ่า ใช่ครับส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาที่ในภาพโมเดลนะ
ครับ
ทำไมมีแสงเพราะว่าแสงแดดเช้าอ่ะพอพระอาทิตย์ตัดกับภูเขาประเทศเราส่องเข้ามามันก็จะแดงเข้าไป นะครับมันจะชัดขึ้นมาเรื่อยๆก็มีรูปที่อยู่บนนั้นนะมีหลายคนถาม
ตรงหินก้อนนั้นนะฮะครับ
เหมือนกับผู้หญิงยืนอยู่ นะใส่กระโปรงนะ ยืนอยู่ไม่ทราบว่า
เรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำแน่ๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าภาพยิ่งนับวันยิ่งชัดขึ้น
ใช่ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ใช่
ถ้าผมมองว่าเป็นผู้หญิงตามที่พี่ละอูบอกแล้วผู้หญิงยืน
สวมมงกุฎอะ
หันหน้าไปทางนี้แต่ผมไม่ได้เห็นเป็นผู้หญิงสวมมงกุฎ
ครับใช่ อ่า
ผมเห็นเป็นเศียรของ
พญานาคเลยนะ
เศียรที่9
อืมก็คล้ายคลึงนะครับ
ถ้าเป็นผมมองนะอย่างที่ผมบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ใช่ครับ
และที่สำคัญคือมันอยู่ใจกลางเมืองทางเข้าเมืองบางบทเลยอยู่ตรงกลางบนหัวเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผม
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะว่าไงก็แล้วแต่
ครับ
เม้นมาได้
คอมเมนต์มาครับ
เม้นมาหาท่านมองอย่างไรท่านคิดยังไง
ครับ
อืม
แล้วแต่เลยเราไม่ปิดกั้นความคิดเห็น
ฮะ
ครับ
กันเอาเป็นว่าเม้นแบบสุภาพแล้วกัน
ครับ
ถ้าอยากเห็นด้วยตาตัวเองต้องมาดูเดี๋ยวเราจะไปดูเสียงต่อไปครับ
ครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือเศียรที่ 8
ครับ เศียรที่ 8เศียรนี้ลักษณะเป็นยังไงฮะ
อันนี้หัวจะปักลงนะครับเอี้ยวตัวออกมาถ้ามองจากมุมบน
ครับ
จะเหมือนอยู่คู่กันกับอีกเศียรหนึ่งที่อยู่ด้านหลังพี่ก๊อฟเหมือนอยู่คู่กันแต่เราเอาเศียรนี้เป็นลักษณะจุดเด่นคือลายเกล็ดของเขาชัดเจน
แล้วแต่มุมที่จะมองกันนะผู้ชมนะถ้าเกิดเอาที่ผมมองใกล้หน่อยขออนุญาตนะฮะก็คือ
ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นลูกตา
ตรงนี้ลูก
สอง
ซ้ายขวา
ตานะ
ข้างเลย
นี่นะฮะ
ใช่ผมตรงนี้
แล้ว
นี่เป็น
ก็จะเป็นปลายจมูกลงมา
ก็ลงมา
ปลายจมูกลงมาโอเคไปเศียรที่ 9ฮะ
ไปกันต่อนะฮะเศียรที่9นะฮะ
ตรงนี้เป็นต้นยางใช่ไหมฮะ
ครับยางแดงต้นนี้อายุประมาณ200 ปีได้แล้ว
โอ้โห
ครับ
กี่คนโอบเนี่ย 3-4 ได้ไหม
สี่คน
4 คนโอบได้
อืม
แล้วต้นไม้ต้นนี้มีคนถูกหวยด้วย
เอาแล้ว
ฮะ
<laughs> เงาแดดที่ส่องลงมาโดนเปลือกไม้เนี่ยบางทีมันเป็นตัวเลขนะพอแดดส่องลงมาเอ้ยมันดูจากเปลือกไม้มันก็มีลวดลายของเขา
ครับ อ๋อ
นะครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเสียงที่9เสียงสุดท้ายแล้ว
ครับผม
อืม
เศียรนี้เนี่ยมีเรื่องเล่านะ
วันที่พี่ศึกษาเขาฝันนะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ได้เดินทางมาสำรวจอีกทีหนึ่ง
ฝันว่ายังไงก่อน
ฝันว่ามีผู้หญิง
ผู้หญิง
มาเข้าฝันบอกว่า อยากให้ไปดูของให้หน่อยว่ายังอยู่หรือเปล่า
ประโยคนี้นะ
ประโยคนี้เลยยังอยู่ที่เดิมไหมทีนี้เส้นทางตรงที่ขึ้นมาตรงนี้ไม่มี
ครับ
ต้องลุยฝ่าป่าหนามขึ้นมา
ครับ
แล้วหัวหน้าศึกษาบอกเอางี้เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนเพราะว่าเราก็ใช้วิทยุสื่อสารนะครับเขาให้ผมพยายามหาทางขึ้นฝั่งนู้น
อืม
เขาบอกเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วเขาก็ได้โรยตัวมากับรากไม้ตัวนี้เป็นรากไทรที่ย้อยลงมายาว
อ่า
ไม่มี safety อะไรเลย
โอ
ด้วยความที่ว่าอยากเห็น
้
ฮะ
พอลงมาปุ๊บพอมองมาโอ้โหก็เห็นเลยเขาบอกพี่ผมเจอของแล้ว
แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมโกครับคือตอนพี่ศึกษาเจอ
ครับ อืม
พี่ศึกษามาจากด้านบนถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับนู่นเลย
แล้วโกลองนึกภาพดูว่าคนเราอะถ้าโกอยู่บนนั้นนะโกมองลงมา
ครับ ผมจะไม่ลงมาพี่ก๊อฟ
อันนั้นอันดับแรก
เออ
อันดับสองโกจะคิดว่าตรงนี้เป็นเศียรไหมล่ะมองจากข้างบนลงมา
มันจะมองไม่ออกจริงอะ
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่
มันจริง
อันที่ผมเล่าแล้วผมขนลุกอะเหมือนเห็นไหมมีอะไรโดนจิต
อืม
ใช่ครับ
โดนใจอะสุดท้ายพี่ถึงได้ไต่ลงมา
เพราะว่า อยู่ในความฝัน
เออ
และความที่ว่าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วที่เขาเจอครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้มีการโรยตัวจากเชือกจากอุปกรณ์
อืม
safety นะฮะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เขาโรยมาจากเถาวัลย์
ไม่น่าเชื่อแล้วสุดท้ายมาเจอภาพนี้ฮะ
นั่นเลยครับ
ครับ
ฮะ
อันนี้หินที่เป็นหงอนเป็นรูปทรงของพญานาคที่ตั้งตระหง่านอยู่แล้วที่สำคัญเขาหันหน้าไปหาน้ำตกใหญ่น้ำตกตัวนี้เป็นแม่น้ำที่ไหลออกสู่แม่น้ำโขงด้วย
อืม ครับ มาถึงจุดนี้แล้วก็ขออธิษฐานให้ถูกต้องแล้วกัน
ใช่ใช่ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือเศียรพิเศษที่เราขอเอาไว้
เออ
ไม่ได้อยู่ใน9เศียร
ลักษณะดูเป็นยังไงพี่
ครับ
เวลาเราไปที่ถ้ำขึ้นมาแล้วนะ
ครับ
ไปขอพรขออะไรเสร็จสับมารับพรตรงนี้ มารับทรัพย์ตรงนี้
อ๋อ ท่าประมาณนี้นะ
ถ้าประมาณนี้ครับถ้ามาช่วงเวลา
อ่า
10 โมง 11 โมงเนี่ยจะมีแสงลอดลงมาแล้วเอาแสงเนี่ยโดนมือพอถ่ายรูปออกมาแล้ว
ครับ ได้รับพรจากท่าน
ได้รับพรเหมือนได้รับทรัพย์เหมือนได้รับลูกแก้ว
โอ้
โอ้โห
สีจะเนี่ยครับ
โทษนะพี่แสงมาจากทางนี้เหรอ
จะขึ้น แสงพระอาทิตย์จะลอดออกมา
จะลอดมาพอดีขอย้ำฮะ
ครับ
คุณต้องมานี่คือเศียรพิเศษ
ครับ
ครับ
ที่คนยังไม่ค่อยรู้เพราะเรามาขอไง
ใช่ครับ
อืม
ขอจากตรงมู
ครับ
ข้างล่างแล้วจากหน้าพระพุทธรูปนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วขึ้นมารับตรงนี้แล้วค่อยเดินทางกลับ
จุดพิเศษ จุดพิเศษจริงๆสุดยอด
อันนี้ต้องย้ำนะครับคุณผู้ชมครับเราไม่ได้อยู่ใน9เสียนที่ทางอุทยานกำหนดไว้ด้วย
ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้โหผมว่าที่สุดอะคือไฮไลท์ตรงนี้มากกว่าพี่ก๊อฟ
ใช่
ไม่รู้จะอธิบายยังไงสวยมากคุณผู้ชม
ฮะ
ครับผมฝั่งหน้าผาฝั่งนู้นจะเป็นรอยพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า
ครับ
เออใช่
ที่ประทับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไว้ ถ้าดูอีกมุมนึงก็เหมือนกับพระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำที่มีพญานาคสามเศียรแล้วฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นประเทศลาวและมองเห็นแม่น้ำโขง
ยอด โทษนะมุมนี้นะผมจะบอกว่านอกจากว่าจะมองเป็นฝ่ามือของพระพุทธเจ้าแล้วนะ
ครับ
ใช่ครับ
มันอย่างที่โกบอกแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
ครับ
ครับ
ผมอะมองเป็นอีกภาพหนึ่งผมมองว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
ฮะ
เหมือนเป็นเมือง
เป็นซอกหินที่สลับซับซ้อนนะครับ
เป็นอีกเมืองหนึ่ง ลองมองเข้าไปลึกๆเห็นไหม
ใช่ครับ
เออ
เหมือนเป็นเมืองที่เข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง
ตรงนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าถ้ำยา
เมืองบางบทเหรอ
ใช่
เฮ้ยขนลุกเลยอะ
นั่นแหละครับตรง
เฮ้ยนี่ผมไม่รู้มาก่อนนะผมเอาจริงนะคุณผู้ชมผมพูดไปตามความรู้สึกนะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานหรือเปล่า
นั้นเขาเรียกว่า
ครับ
ผมก็เลยมองเป็นมุมนี้ไง
ถ้าพูดถึงความบังเอิญมันน่าจะไม่ใช่มันน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์มากกว่า
หรือว่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าเมืองบางบทก็เป็นไปได้
วิวสวยมากตรงนี้
เอาละครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้
เรียบร้อยนะครบทั้ง9เสียน
ไม่ใช่เก้าเสียนฮะ
มีเสียงพิเศษด้วย
มีเสียงพิเศษอีกต่างหาก
มีครับ
พี่เขายังพาไปจุดที่เรียกว่ามีทางเข้าทางออกของเมืองลับแลด้วย
เมืองแล้ว ใช่ถ้าถามพี่ก๊อฟจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งทริปเนี่ยชอบโซนไหนชอบส่วนไหน
อืม
เอาจริงส่วนตัวผมชอบหลายโซนแต่ถ้าเกิดเอาเป็นพิเศษหน่อยนะ
อืม
ครับ
ที่รู้สึกว่ารับรู้ถึงพลังเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นเสียงที่
อ๋
อืม
9นะครับแล้วก็จะมีบริเวณถ้ำนาคีใช่ไหมที่
อ
ใช่ใช่
เป็นเสียงที่2 ก็รับรู้ถึง
อืม
ครับผม
พลังของพระหยกตรงนั้น
ครับผม
อืม
แล้วก็ตรงทางเข้าเมืองลับแลที่มี เหมือนเป็นลูกที่คุยกันว่าเป็นผู้หญิง
อ๋ออ๋อใช่
ใส่ชุด
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ครับใช่
เนี่ย 3จุดเนี่ยผมรู้สึกเป็นพิเศษของโก้ล่ะ
อืม ของผมจุดที่ชอบแล้วเป็นไฮไลท์เนี่ยผมน่าจะเป็นจุดที่ เห็นหน้าผา
โอ้
จุดนี้
จุดชมวิวผา
จุดนี้ผม
โอ้โห
นาคี
แล้ว
วิวสวย
พิเศษที่สุดคือผมอึ้งกับพี่ก๊อฟ
ครับ
ในเรื่องของเขาบอกว่าเขาชี้ไปว่าตรงจุดเนี่ยเขามีเซนส์พิเศษเขามีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือ ทางเข้าไปอีกเมืองหนึ่ง
อืม
ผลปรากฏพี่ละอูบอกว่านี่แหละยังไม่ได้บอกคุณก๊อฟ
ผมรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นเข้าไปอีกมิติหนึ่ง
อืม
เรานึกถึงว่าเป็นผาหินนะฮะแล้วมีอยู่ช่องหนึ่งเป็นกระจกแล้วมองเข้าไปคุณผู้ชมเป็นอีก
ใช่
อ่า
เมืองหนึ่ง
อ่า
เหมือน multiverse อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ครับ
ผมรู้สึกอย่างนี้ผมไม่รู้คุณผู้ชมรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม ครับ
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ถามว่าทริปนี้ประทับใจแล้วรู้สึกอิ่มบุญนะพี่ก๊อฟนะ
ครับใช่
บางเสียนเนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละท่านนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปบางมุม เราถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราอาจจะมองไม่เห็นอย่างที่
ครับ
ใช่ใช่
พี่เล็กบอกว่ามันต้องมองผ่านเลนส์ในบางครั้งมันถึงจะ
ใช่
ใช่ครับ
เห็นและชัด
ต้องยอมรับนะฮะว่าอ้าวอย่างพวกเราอะ
อ่ะ ครับ
เอาจริงเว็บแรกบางเสียนเราก็มองไม่ออกแต่พอมีการอธิบายเราก็เลยอ๋อเริ่มเข้าใจ
เป็นจินตนาการของคนด้วยแหละ
นะฮะแต่บางเสียนต้องบอกเลยว่ารับรู้ถึงพลังและเห็นชัดจริงๆสายมูห้ามพลาด
นะครับ ครับ ครับผม
คุณต้องมาตามตำนานที่นี่
ใช่ครับ
ที่ถ้ำนาคี
โอเคเทปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับกรมอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ครับ
ครับ
โอ้ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็เชิญพี่ละอู
ครับ
มาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาเราไปครบทุกเสียงเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆพี่ละอูขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราทุกด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์มาด้านล่างก่อนจะไปนะครับฝากช่องก๊อฟเบญจพลนิดนึงครับผม
ครับ ก๊อฟเบญจพลทีวีนะฮะเข้าไปกด Subscribe ได้เลยนะจ๊ะ
ครับวันนี้เราทั้ง3ท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ